อสรพิษหน่อยกันลิทโน่
ครับ
ปีนี้จะได้เจอกันบ้างไหมเนี่ยสามหน่อเนี่ย
โอ้อยู่ที่คิวครับ
ค่ะ
นะครับว่าพี่โน่จะมีเวลาว่างจากพี่แพท
พี่โนตาเจ็บอยู่ตอนเนี้ย
บ้างหรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่ <laughs> แซวแซวแซวก็ ตอนนี้พี่โน่ต่อเจ็บเหรอก็ต่อยมวยใช่ไหม
ใช่เขาเจ็บตาอยู่ตอนเนี้ย
นะครับก็อยู่ที่คิว3คนว่าจะลงตัวเมื่อไหร่เพราะว่าเราก็อยากมีงานด้วยกันแล้ว
อ่า
นะครับอาจจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าอาจจะเป็นแบบรูปแบบอะไรก็ได้หมดทั้งนั้นฮะขอแค่เราได้ร่วมงานกันนะครับจะเป็นความสุขของคนอื่นเราเป็นความทุกข์ของพวกเรานะครับที่เราต้องทะเลาะกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ เราแล้วคืนดีกับหมอฤทธิ์ยังคะ เล่นใหญ่
ยังพูดเรื่องนี้ได้ยินเนี่ยครับ
น้ำตาจะไหลอะค่ะ
น้ำตาจะไหลครับเจ็บ
โอ้ยไม่หรอ
แต่เขาไปเที่ยวฮะเขาไปญี่ปุ่น
เขาใช่หรอ เอาเขาไม่บอกเขาไปเขาใหญ่นี่คือซ้อม
ล้อเล่นล้อเล่น
ค่ะ
ไปเมื่อไหร่ไม่รู้ครับแต่เขาบอกว่าอยากไปเที่ยวถ้ามีเวลาว่างอะไร
อ่า ก็ไปด้วยกันดิค่ะพี่ฤทธิ์
น่าจะคนละทริปครับน่าจะคนละทริป
อ๋อ
นะครับก็ฝากถึงพี่ฤทธิ์ฮะก็ตั้งใจเรียนนะครับผมยังไงก็ถ้ามีเวลาก็คงได้เจอกันบ้างได้ข่าวว่าตอนนี้ก็ร้านก็ขายดีมาก
ฝากถึงพี่ฤทธิ์เนาะ
Creas นะครับ Creas Cafe นะครับก็มีเมนูใหม่ที่เขาคิดประจำนะเมนูไอติมไอเติมของเขาน้ำแข็งเขาอร่อยครับแต่ว่าน้ำที่เขาชงไม่อร่อยหรอก
ค่ะเทรสคาเฟ่ พี่กันไปทานได้มีหลายเมนู
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ครับอร่อยอร่อยทุกเมนู
รักดอกจึงหยอกเล่นเออ
ปกติมันมีงานกับที่เขาจะเอามาเลี้ยงเพื่อนที่กอง
ค่ะ
นะครับอร่อย
อร่อยมาก
ทุกเมนูทั้งขนมนมเนยนะแล้วก็น้ำอะไรอ่ะ นั่นแหละ
น้ำผลไม้อย่างเงี้ยเออ
น้ำผลไม้โกโก้โกโก้กาแฟกินได้หมดทุกอย่างนะครับโปรโมทเพื่อนนะฮะ
เออเดี๋ยวคงเจอพี่กันเนาะช่วงนี้งานเยอะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวเจอกันได้ตามงานต่างๆทั้งคอนเสิร์ตเพลงรักเพลงละครนะครับซื้อบัตรกันหรือยังตอนนี้ซื้อบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อืม พี่กันคอนเสิร์ตเยอะไม่รู้จะไปซื้ออะไรแล้วเนี่ยงง
คอนเสิร์ตเยอะมาก แต่ว่าเพลงคอนเสิร์ตดีมากนะฮะเป็นการรวบรวมเพลงละครมารวบรวมเพลงในภาพยนตร์
อ้าวเหรอ
ละครเวที
อ่า
ก็ได้ชมแน่นอนเพลงรักเพลงละครนะครับมี3รอบด้วยกัน26
ค่ะ
27 28 กุมภาพันธ์
ไปเชียร์ให้ครบเหอะ
ไปเชียร์ให้ครบนะครับกุมภาพันธ์โอ้โหซ้อมหนักมากอ่ะ พอจบ Street Fighter 67ใช่ไหมซ้อมต่อยาว
ไม่เจอกันเลยอ๋อ
ครับ
บาย
บ๊ายบาย
อ๋อเหรอ
ครับผม
ค่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ